พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับพบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ หลวงปู่ทองอายนะ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2363 ตรงกับปลายรัชสมัยรัชกาลที่2เป็นบุตรของนายหวดแซ่ริม ชาวจีนฮกเกี้ยน มารดาเป็นชาวมอญ ต่อมาท่านอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2384 ได้อุปสมบทณวัดเงินบางพรมตลิ่งชัน โดยมีท่านเจ้าคุณวินัยกิจจารีเถระ อดีตเจ้าวาดองค์ที่สองของวัดเงินบางพรมเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาตามภาษามคธว่าอายนะ หลังจากอุปสมบทมาได้พักจำพรรษาณวัดแห่งนั้น เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย และคอยอุปถากพระอุปัชฌาย์ของท่าน ภายหลังได้ธุดงควัตรเพื่อแสวงหาโมกขธรรมเมื่อพระราชโยธาก่อสร้างวัดราชโยธาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้นิมนต์ให้ท่านมาเป็นเจ้าวาด ท่านจึงเป็นเจ้าวาดองค์แรกของวัดราชโยธา ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งมากๆในสมัยก่อน โดยท่านเป็นศิษย์รุ่นน้องของสมเด็จพระพุทธจารย์โต ซึ่งมีอาจารย์ร่วมสำนักเดียวกันคือ หลวงปู่แสงวัดมณีชลขันธ์จังหวัดลพบุรี ศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันอีกท่านก็คือ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัน นอกจากนี้สหายของหลวงปู่ทองที่ไปมาหาสู่กันเป็นประจำเพื่อแลกเปลี่ยนวิชาความรู้ และวิชาอาคมต่างๆ ก็มีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท หลวงปู่พิงค์วัดบางประกอก หลวงปู่ภูวัดอิน หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่แช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต ท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม หลวงปู่ปั้นวัดเงินตลิ่งชัน ส่วนลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองก็มีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของท่าน เพราะท่านเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้เอง และตอนที่หลวงปู่เผือกสร้างพระ หลวงปู่ทองก็ยังมอบผงศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้ ซึ่งท่านแบ่งมาจากสมเด็จพระพุทธจารย์โตศิษย์พี่ของท่านให้หลวงปู่เผือกไปสร้างพระด้วย นอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์อีกหลายท่าน ที่มาขอเรียนวิชาเพิ่มจากหลวงปู่ทอง เช่น หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม หลวงพ่อจาดวัดบางกะเบา หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ หลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ และศิษย์ที่เป็นฆราวาสเช่น อาจารย์แก้วคำวิบูลย์ อาจารย์แถวกรเดช อาจารย์เจ๊กสำนักสามแยกไฟฉาย อาจารย์เที่ยงน่วมมานา สำนักบ้านมีดี ในสมัยก่อนหลวงปู่ทอง ท่านเป็นพระที่มีอาวุโสสูง และทรงไว้ซึ่งวิทยาคมแก่กล้า ดังนั้นไม่ว่าใครก็มาขอเรียนวิชาต่างๆจากท่าน สำหรับพระเครื่องและวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่ทอง ก็สร้างไว้พอสมควร เนื่องจากลูกศิษย์นั้นศรัทธาท่านมาก เลยขอให้ท่านสร้างและให้อธิษฐานจิตปลุกเสกให้ เช่น ลูกอม ชานหมาก หมากทุย ตะกรุดฝาบาท ผ้ายันเขียนมือ เสื้อยัน พระเนื้อดิน เนื้อผง หลังยันตีนิสิงเห สมเด็จพิมพ์ต่างๆ พระเนื้อเมฆพัดพิมพ์ต่างๆ พระเนื้อดินหลวงพ่อโต พิมพ์นางพญา พิมพ์ปิดตายันรอบ พิมพ์ปิดตาเม็ดขนุน และพิมพ์ลีลา และเหรียญยอดนิยม อย่างเหรียญหน้ารอย ปีพ.ศ. 2477 เหรียญหน้าจม ปีพ.ศ. 2480 ซึ่งอาจารย์แก้วคำวิบูลย์ได้จัดสร้าง วัตถุมงคลรุ่นต่างๆปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นกันนัก เพราะหายากมาก คนรุ่นนั้นต่างเก็บไว้ใช้กันหมด ที่เราจะพอได้เห็นบ้างก็คือ สมเด็จเขียวเหนียวจริง หรือพระสมเด็จกุบึงพระยาสุเรน ซึ่งท่านปลุกเสกให้ แม้แต่ตอนสงครามอินโดจีน พระยาพหลพลพยุหเสนา ลูกศิษย์ อดีตนายกรัฐมนตรีก็ยังได้นิมนต์ท่านขึ้นเครื่องบิน ไปโปรยทรายเสกรอบวัดพระแก้วและสนามหลวง รวมทั้งบริเวณใกล้เคียง เพื่อคุ้มครองไม่ให้เป็นอันตรายจากระเบิดของข้าศึก และยังได้ขอร้องให้ท่านสร้างเสื้อยันเพื่อแจกทหารไปใช้ในสงคราม ซึ่งเสื้อยันก็มีกิตติศักดิ์เลื่องลือกันมากว่า แคล้วคลาดยิงไม่ถูกหรือยิงโดนแล้วไม่เป็นอะไร บางคนโดนยิงจนล้มลงก็ยังลุกขึ้นมาสู้ได้ใหม่ ซึ่งตอนนั้นเสื้อยันที่ท่านสร้างจะจานเขียนด้วยดินสอดำ ท่านเองทำให้ไม่ทัน จึงได้ขอให้พระอาจารย์อีก5ท่านมาร่วมสร้างด้วย คือหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงปู่ทอง ท่านเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ท่านมีอภิญญาจิตและปาฏิหาริย์มากมาย แม้แต่คนจะถ่ายรูปท่านก็ยังไม่ติดเลย ทำให้ในปัจจุบันจึงไม่ค่อยมีรูปท่านให้เห็นกันสักเท่าไหร่ ที่จะเห็นก็มีเพียงรูปเดียวที่ชัดที่สุด คือรูปที่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย รวมกันไปอ้อนวอน ขอถ่ายรูปท่าน ซึ่งเป็นรูปที่ท่านกำลังลงบันไดไปฉันเพลเท่านั้น ส่วนรูปที่แอบถ่ายตอนท่านฉันเพลนั้น ไม่ชัดและติดเป็นเงาๆเท่านั้น หลวงปู่ทอง ท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2480 สิริอายุรวม 117 ปี นับเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่